โอ้อาจารย์ ผักเพชรบ้านเฮา
<laughs>
ดอกแดงอ่ะ ดอกเพชรดอกเหลืองอะดอกแดงเนี่ยโอ้กินกับอันนี้ล้ำ
นี่เป็นลานเลี้ยงแกะ ลานเลี้ยงแกะ
เพิ่งได้ยินเสียงแกะ ตัวน้อยก็มี
อันนี้เป็นสวิตเซอร์แลนด์
เอาละคนเลี้ยงมีฮั่น
แห่งแรก ที่ ทางขึ้นที่ห้วยตึงเข้า เป็น
สถานที่ท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติ
เป็นแห่งแรกเป็นแห่งเดียวที่เชียงใหม่ และแห่งเดียวที่เมืองไทยนะที่สร้างด้วยหุ่นฟางด้วยสร้างด้วยฟาง นี่คือกังหันลมสวิตเซอร์แลนด์นะ ที่เขาสร้างและเหมือนกับที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆอันนี้ให้ดูไกลๆก่อน เป็นสวน ฟาร์มเลี้ยงแกะ